Commuter ไมล์น้อยคันนี้ปี ยี่สิบ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น ครับ โอ้โห สุดยอด ตัวนี้สีบรอนซ์เดิมๆ รถมีที่มาที่ไปสามารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ ได้ล้อแม็กทั้ง สี่ วง แล้วก็เดี๋ยวตัวยางใหม่เราจะมีการเปลี่ยนให้ สี่ เส้น ได้เป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อด้วย ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนั่งสบายทุกตำแหน่ง ก็เหมือนจะเป็นแบบกึ่ง วี ไอ พี แต่แค่ไม่มีแสงสีเสียงและแอร์ไมโครบัส ตัวนี้จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดา เน้นย้ำเลยว่าไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลตัวนี้ แต่ในตำแหน่งเบาะตอนสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นการยึดติดกับตัวพื้นรถ อันนี้ก็คือพื้นที่ในการเก็บสัมภาระสามารถวางไว้ใต้ตัวเบาะพนักพิงได้ ออกมือหนึ่งเนี่ยดาวยังไงขั้นต่ำก็ต้อง สองแสน บวก แต่วันนี้อยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ปี ยี่สิบ ไมล์ สองหมื่น เอาในราคาแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท และสำหรับท่านใดที่ต้องการจัดป้ายเหลืองตรงนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้จัดให้ได้เลยทันที ถ้าเกิดชอบถูกใจ Commuter เกียร์ธรรมดาไมล์เพียง สองหมื่น คันนี้ โทรที่เบอร์ใต้ล่างหรือจิ้มลิงก์โปรไฟล์ติดต่อเราตอนนี้ได้ทันทีเลยครับ